นะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสะเก็ดฟุตบอลครับในช่วงดึกๆก่อนนอนแบบนี้อีกข่าวหนึ่งนะครับมีข่าวบอกว่าไบรตันเนี่ยเปิดฉากจะมอบสัญญาใหม่ให้กับคูคูเรย่าแล้วนะครับตอนนี้โอ้โห อันนี้เป็นข่าวจาก The Atlantic ครับรายงานว่าไบรตันเนี่ยกำลังอยู่ในระหว่างการพูดคุยกับมาร์คคูคูเรย่าเพื่อมอบสัญญาใหม่ให้กับเขาท่ามกลางความสนใจจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับการพูดคุยระหว่างสโมสรกับตัวแทนของคูคูเรย่าเนี่ยยังอยู่เพียงแค่ช่วงเริ่มแรกโดยสัญญาปัจจุบันของเขายังเหลืออยู่อีก4ปีเพราะเพิ่งย้ายมาร่วมทีมในซัมเมอร์ที่แล้วนะฮะ ดาวเตะวัย 23 ปีเนี่ยกลายเป็นดาวเด่นให้กับไบรตันในการลงเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นแรกของเขาทำให้สโมสรอยากตอบแทนฟอร์มที่ดีด้วยสัญญาใหม่มากกว่าเป็นเพราะแมนซิตี้เนี่ยแสดงความสนใจนะครับจนถึงตอนนี้ครับไบรตันยังไม่ได้รับข้อเสนอใดๆจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายหลังมองเขาเป็นเป้าหมายหลักสำหรับการเสริมทัพ เชื่อกันว่าไบรตันเนี่ยต้องการค่าตัวอย่างน้อยในระดับเดียวกับเงิน 50 ล้านปอนด์ที่อาร์เซนอลจ่ายเพื่อแลกกับการคว้าเบรนไวท์นะครับในซัมเมอร์ที่แล้วอย่างไรก็ตามครับโทนี่บรูมเนี่ยเจ้าของสโมสรยอมรับว่าพวกเขาเนี่ยไม่ขวางทางคูคูเรย่าหากมีข้อเสนอที่เหมาะสมยื่นเข้ามานะครับปล่อยเลยนะครับ คูคูเรย่าครับย้ายมาจากเกตาเฟ่ในปีที่แล้วหลังไบรตันเนี่ยจ่ายค่าฉีกสัญญา 15 ล้านปอนด์และกลายเป็นนักเตะสำคัญของทีมไปแล้วโดยผ่านการลงสนามทั้งในตำแหน่งแบ็กซ้ายวิงแบ็กแล้วก็เซนเตอร์แบ็กทางฝั่งซ้ายตลอดการลงสนาม 35 เกมในลีกนะครับโอ้โห ถ้าไบรตันเนี่ยได้ข้อเสนอที่เหมาะสมก็คือปล่อยแน่นอนสำหรับคูคูเรย่าแต่ตอนนี้มีการพูดคุยหรือการจะถกสัญญาใหม่ให้กับคูคูเรย่าแล้วสำหรับไบรตันตอนนี้นะครับถ้าแมนซิตี้ไม่เอานะครับไบรตันก็จะคุยสัญญาใหม่ให้กับคูคูเรย่าก็จะมอบสัญญาใหม่ให้กับเขาตอบแทนฟอร์มที่อาจจะเก่งกาจของเขาหน่อยนะครับคืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสำหรับข่าววันนี้นับสวิดัสสวัสดีครับ